วันนี้วันนี้เปิดห้าง The Crystal เอส บี ค่ะ ก็เอิ่ม <laughs> เอ่อเป็นแบบว่าห้างที่ครบรูปแบบมีแบบทุกอย่างเลยค่ะ ที่อยู่บนถนนราชพฤกษ์ซึ่งแบบว่าคนที่อยู่แถวนี้น่าจะดีใจนะคะ เพราะว่าแบบแถวนี้ก็อาจจะห้างห้างไม่ได้แบบว่าครบครบแบบทุกอย่างก็มีที่นี่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรบ้างคะญาญ่าเดินแบบ
เป็นไงคะมาใน
วันนี้วันนี้ว่าวันนี้มาเดินแบบเฉยๆค่ะมาแบบว่าเปิดห้างวันนี้วันวันแรกด้วยค่ะที่เขาเปิดค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย
หลายคนว่าทำไมพี่ณเดชน์ไม่มาด้วย
อืมพี่ณเดชน์เขาก็ต้องทำงานของเขาสิคะ
เออจริงๆก่อนหน้านี้มีการติดต่อให้มาคู่กันไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ย่าถามถึงว่าเรื่อง หมอดูทักว่าเรากับพี่ณเดชน์ไม่ใช่เนื้อคู่กัน
อ๋อ ไม่รู้ คือสำหรับหนูนะคะแบบแบบอะไรที่เป็นหมอดูหนูก็จะแบบว่าเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้างค่ะ เอาไว้เป็นแบบคติเตือนใจ แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะเป็นเนื้อคู่หรือว่าอะไรอย่างงี้หนูว่ามันขึ้นอยู่กับสองคนมากกว่า
เออวันนั้นพี่ณเดชน์มีเล่าให้ฟังไหมคะ
ได้เห็นข่าวพี่ณเดชน์สัมภาษณ์ไปยังคะ
เอ่อเห็นเห็นคร่าวๆค่ะ
เป็นไงบ้างเราเห็นแล้วยังไงบ้าง
เขาก็ตอบดีนะคะ
เออส่วนตัวเราเป็นคนเชื่อไหมคะเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อบ้างค่ะ คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าเอาไว้เป็นแบบว่าคติเตือนใจมากกว่า
เสียดายไหมคะถ้าหมอดูพูดอย่างนั้น
อา
เสียดายไหมหมอดูทัก
เสียดาย ก็อย่างที่บอกค่ะหนูว่ามันขึ้นอยู่กับสองคนมากกว่า
แต่ว่าแฟนของย่าจะเป็นหนุ่มที่มีอายุเยอะกว่า
อืม <laughs>
อันนี้เรา
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะหนู
แต่แต่ณเดชน์เขาแต่ณเดชน์เขาบอกว่าเขาเชื่อแม่มากกว่าครับแม่ทัก
เชื่อแม่แก้วมากกว่า
แม่แก้วแม่แก้วทักว่าอะไรคะ
เชื่อแม่แก้วมากกว่าหมอดูอะไรอย่างงี้
แม่ อ๋อ อ๋ออ๋อดีค่ะ เป็นความคิดที่ดีค่ะ
หนุ่มอายุมากกว่ามาจีบบ้างไหมคะแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมาจีบเลยค่ะ
ไม่มีนี่เพราะว่าเขากลัวพี่ณเดชน์หรือเปล่าคะเลยไม่กล้ามีแผน
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ อันนี้หนูไม่รู้
อ่าพี่พี่ณเดชน์บอกว่าถ้าแม่แก้วบอกว่าจะเป็นคู่ก็จะเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคตามแม่ไหมครับ
ก็ดีค่ะ
แม่แก้วมีบอกอย่างนั้นบ้างไหมคะญาญ่า
ยังไงคะ
ไม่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 ค่ะ
ส่วนตัวเชื่อแม่แก้วหรือเปล่าคะ
แต่แม่แก้วเขาก็อยากให้เราเป็นสะใภ้อยู่ไม่ใช่หรอ
ว้ายไม่ไม่ไม่รู้ค่ะอันนี้หนูไม่รู้ค่ะในอย่างที่บอกค่ะเอ่อหมอดูทักหรือไม่ทักหนูว่ามันขึ้นอยู่กับสองคนว่าเขาจะแบบว่าเข้ากันได้หรือเปล่า
แล้วสองคนเป็นยังไงคะ
แล้วสองคนนี้เข้ากันนะ
ว้ายโอ้ยเอ้ยอืม <laughs> หนูว่าเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะอ่าฮะ
เข้าเข้ากันได้ไหมอย่างคิดว่าขึ้นอยู่กับสองคนเข้ากันได้แล้วเข้ากันได้ไหม
เข้ากันได้สิคะไม่งั้นเราคงไม่ได้ทำงานด้วยกันมาหกปีขนาดนี้แล้วค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อไปอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ดีก็ได้เนาะ
อันนั้นอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
ญาญ่าก็ถือว่าปลายปีจะมีแผนกลับไปนอร์เวย์
ถ้าถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม plan นะคะก็ก็จะไป
เห็นไหมว่าวันไหนกี่วันนะคะ
อุ้ยครั้งนี้หนูหยุดยาวมากเลยนะคะหยุดตั้งสองอาทิตย์
พี่ณเดชน์ไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะ อันนี้ไปกับครอบครัวค่ะ
อันนี้เป็นทริป
อ่าที่ที่นู่นหนูก็มีพี่ชายสองคนด้วยแล้วก็ครอบครัวที่นู่นด้วย
อันนี้เป็นทริปครอบครัวเลย
ใช่ ใช่ค่ะกลับไปเยี่ยมครอบครัวด้วย
ตอนนี้วางแผนหรือยังว่าจะไปเที่ยวไหน
เอ่อถ้า ไปนอร์เวย์ค่ะ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ไปตามนั้นก็อาจจะเที่ยวแถวเมืองไทยนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเราณเดชน์กลับไปเปิดตัวที่นอร์เวย์
ไม่ไม่เขาก็ต้องอยู่กับครอบครัวเขาค่ะ
ไม่อยากจะชวนพี่ณเดชน์ไปบ้างเหรอคะ
ไม่ละค่ะ ช่วงคริสต์มาสปีใหม่มันเป็นช่วงครอบครัวค่ะ
เราไปชวนไหมคะมีชวนว่าแบบเออไปด้วยกันไหม
ไม่ไม่ชวนไม่ชวน
ปีใหม่แยกกันเหรอแยกกันเที่ยว
เอ้าก็ก็แยกกันเที่ยวมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ
ถ้าพี่ณเดชน์กลับขอนแก่นมีชวนกลับขอนแก่นบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะช่วงนั้นหนูน่าจะอยู่เมืองนอก
อ๋อหนูเคลียร์คิวนานไหมคะจะไปเที่ยวช่วงสงกรานต์
โอ้เคลียร์แบบตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้วค่ะ
อันนี้คือตั้งใจอยากที่จะหยุดเลย
ใช่ค่ะตั้งใจว่าจะแบบขอพักสักสองอาทิตย์
ที่ผ่านมาเราไม่สัมภาษณ์กับนักข่าวสำนักหนึ่งนะคะญาญ่า
ไม่ไม่รู้ค่ะ ส่วนมากคือสำหรับหนูถ้าถ้าไปงานไหน ถ้าเป็นในรวมมันก็สัมภาษณ์ทุกคนอยู่แล้วค่ะ
จริงๆเราแบบว่ามีแบบพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้
อืม ไม่ส่วนมากมันขึ้นอยู่กับจังหวะตอนที่ไปงานด้วยค่ะว่าแบบ ไป งานต่อทันไหมแล้วบางทีก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
คนก็จับโยงว่าจะไปแบบเป็นผู้ใหญ่สั่งมาหรือเปล่า
เอ่อถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หนูไม่รู้เลยค่ะ อันนี้ต้องต้องไปถามผู้ใหญ่
จริงๆถ้าเรามีการรีบจริงๆเรามีการอธิบายให้พี่ๆนักข่าวฟังไหมคะ
เขาน่าจะเข้าใจกันค่ะ
ที่ผ่านมามีหรือเปล่าเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบไม่ให้ข่าว
อืมถ้าถ้าเป็นแบบว่าสถานการณ์ที่เราต้องแบบว่าไปจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากก็จะไม่รวมกัน
กลัวจะเป็นปัญหาต่อไปหรือเปล่า
อุ้ย ก็ยังไงนักแสดงก็ต้องพึ่งนักข่าวอยู่แล้วค่ะ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรค่ะ
จะมีไปคุยกับผู้ใหญ่บ้างไหมคะ
อืมไม่ไม่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร